อ๋อสวัสดีครับพบกับผมปินานเพชรบ่าวเฒ่าคนบ้านบ้าน วันนี้สดมาเพ่ครับบ้านหมู่ที่สามบ้านป่าไม้สีเหลืองครับตำบลสีเงินอำเภอประแดดจังหวัดเชียงรายนะครับตำบลเดียวกับผมนะครับแต่ละคนหมู่บ้านนะครับวันนี้อ่าได้ข่าวว่า เอ่ออาศีนะครับเนาะเปิ่นปลูกผัก รอบบ้านนะครับปลูกผักรอบบ้านนะครับ อ่าก็เลยไปมาแอลวันนี้สดมาตั้งหมู่สามนี่ครับก็เลยมาแอลเข้ามาหาเปิ่นนี่ครับ เนี่ยครับนี่ปุ๊บ เดี๋ยวจะได้เข้าไปหาเปิ่นครับเปิ่นปลูกผักรอบบ้านนะครับผักงามขนาดนักขันแล้วครับสวัสดีครับอาเส
สวัสดีค่ะ
เอ อแนะนำตัวนะครับ
นะอ่าอันนี้ ชื่อนางหุ่นสีหวัง
ครับ
อ่า
อยู่บ้านพระไม้สีเหลืองนะครับเนาะหมู่ที่สาม
อยู่บ้านเอ่ออยู่หมู่ที่สามบ้านปลาไม้สีเหลืองเนาะ
ครับผมนะครับ ครับ
สีโคกเจ้า
ครับอันนี้ก็เข้ามาครับหัน
อ่า
ผักเปิ่นงามครับวันนั้นป้าเปิ่นนะครับเปิ่นเอาผักไปตอนที่เป็นเจ้าหันผักเปิ่นงามครับก็เลยเออ วันนี้มาแอวที่บ้านครับเปิ่นปลูกผักนี่เขาปลูก
เออพี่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 เยี่ยมพี่เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วมันมีทุกอย่างเลย
อุ้ยอุ้ย ว้ายตายแล้วครับผมยำใส่พริกไปละ
มันมีทุกซอกมุม มันมันบ่ว่างทุก
ตายแล้วโอ
บ่ว่างบ่ว่างทุก้พื้นที่
เปิด ครับนี่ครับอันนี้อันนี้ลงพักไงครับนี่
อันนี้คือผักกาดขาวปีหัวใหญ่ๆนั่น
อ๋อ อ๋อครับ แล้วก็แซมต้นพริกตัวเอง
แซมต้นพริกตัวถ้าว่ากะหล่ำมันหมดแล้วเขาก็คือปล่อยให้ต้นพริกใหญ่
นะครับ อ๋อผสมผสานกับในในในบะฮื้อมิติว่างเลยนะครับเนาะ
ในนี้มัน มีผักบุ้ง มีผักบุ้งตัวมีผักที่ว่าเขาเก็บอยู่นี่เนี่ย
อ๋อครับ
มีมีผักบุ้งรอบบักฮู้บักฮู้ นี่อย่างกับเนี้ย ผักบุ้ง มีผักสลัดมีผักบุ้งมีอะไรอย่างปลูกสูนไปเลย
อ๋อ
ปลูกสูนไปเลย
ไอตัวผักกาดไอ้มดกับพริกจะขึ้นมาผักบุ้งจะขึ้นมานะครับเนาะ
แม่นแล้ว
อ๋อบ่
มันก็เสียเวลา
ฮึบอ๋อ
ได้ทุกเวลาเลยมันก็ขาดช่วงตอน
ครับครับ
มันก็ขาด มันก็ขาดช่วงอันนั้นอันนั้นหมดกันนี่ก็ขึ้นแหม
นะครับ ครับเนี่ยเนี่ยนี่แนวคิดใหม่นะครับปลูกแบบว่าบ่ให้มันขาดตอนนะครับเนาะ
มันมันมันขาดตอนเดี๋ยวที่พักที่มดพักบุ้งเขาก็จะได้ลกขายแล้ว
อืม ครับอ๋อ
พักพักบุ้งให้ลกขายแล้วกับพี่เขาก็ใหญ่ๆเริ่มดอกเขาก็จะตั้งแต่นั้นไปเขาก็จะเก็บพริกขายเรา
อ๋อ อืมจับกันพอดีนะครับเนาะ
ครับมันจะจับจับกันพอดี
อืม
อันนี้มันสวนนี่นี่คือสวนกะหล่ำปีเนาะเข้าไปทั้งหมดเข้าไปทั้งหมดเข้าไปคือ
ครับผม ครับครับเดี๋ยวไปพอแฮมตีนะครับเปิดใจพื้นที่ในบ้านนะครับ ใจพื้นที่ในบ้านนะครับ
อันนี้ อันนี้นี่ก็ไปอันนี้ก็หมด
ในการปลูกผัก
อันนี้ก็คือต้นพริกอยู่แซมอยู่ตลอดนี่นะ
อืม
เนี่ยแหละถ้านี่ออกหมดต้นพริกมันก็ใหญ่ๆแล้วนี่นะ นี่มันก็ใหญ่ๆนี่แค่สามอาทิตย์เองไหนนะ
นี่นะ
แค่สามอาทิตย์เอง
ใจปุ๋ย
บอกใคร
จะได้ครับ
บอกใครใจไปได้เดี๋ยวนี้อย่าใจปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย
ครับ
บอกบ่ได้ยาเราก็บ่ได้ใส่แต่ถ้าเขาใส่น้ำต่อได้
ครับใจขี้งัวขี้ควายเป็นรักนะครับเนาะ อ่านะครับ
นี่เข้ามานี่เนาะ
ครับ
นี่กระลำ กระลำหัวใจกระลำผีหน่อนี่นะนี่ นี่นะ
อืมโอ
นี่นะ
้
นะคะ
<laughs> กี่กิโลครับนี่
นี่ว่า ประมาณสาม หัวใหญ่ๆหมดแล้วหัวใหญ่ๆหมดแล้วคนจองหมดแล้วเหลือตัวหัวเล็ก
<laughs> อ๋อมีคนจองแล้วกันครับ
เออแล้ว
อ๋อ
อ๋อเขาเขาก็จะมีอ่ะคนที่ว่าเคยมากินของเขาแหละเพราะเขาไม่ใส่ยา
ครับ เพราะว่าเขาปลอดสารพิษนะครับเนาะ
เขาปลอดสารพิษไว้มันจะมางามมีกับแมงกินแต่คนหันคนก็ขอซื้อ
ครับ เป็นอินทรีย์เลยครับเนาะ
อ่าแล้วก็ นี่ถ้าว่ากระลำนี่ถ้ามันมดต้นพริกใหญ่ๆแบบนี้แล้ว
อื
นี่มาปลูกพร้อมกัน
มนะครับนะครับนี่ครับ
เอออันนี้เขาจะปลูกพร้อมกัน นี่นะ เขาจะปลูกพร้อมกันกับกระลำ
ครับ
กระลำลงตีวางมันเขาก็ใส่ต้นพริกไป
ครับ
บัดเดี๋ยวนี้คือว่ามันจะเก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็เขาก็ปล่อยต้นพริกมันใหญ่เหงาเก็บเก็บเก็บต้นพริกต่อ
อ๋อ นะครับ
อ่าแล้วนี่
ใบนี่ถ้าเสร็จแล้วเขาไปขึ้นไกลขึ้นอย่างก็ได้ครับเนาะ
ได้ได้เพราะมันมีสารพิษสักอย่างคนกินก็ได้บางคนก็เอาไปแปลงผักส้มอย่างก็เอาไป
อ๋อครับครับ
แต่ว่ากินได้แต่ว่าเฮาเนี่ยบ่กิน
ครับครับครับ
เออเนี่ยหัวตั้งสวยๆงามแต่ตั้งนี้มันเป็นแมงกินมาลำไป
โอ้ ครับ
เขามันเลยบางงามตอนแรกมันฮอแล้วจะดีแล้ว
โอ้ ใบใหญ่ขนาดนักเลยครับ เออ นะครับ
เดี๋ยว
ปลอดสารพิษนะครับพื้นที่เปิ่นมีบนักนะครับแต่ว่าใจพื้นที่ให้คุ้มค่าเลยนะครับ
เดี๋ยว เออมีทุกอย่าง
ครับ
มีทุกอย่างที่ที่เอ่ยออกมามี อ่ามะเขือส้มมีมะละกอมีผักสลัดมีผักบุ้ง
ครับ
ผักกะเพราหัวละพา
ครับ
ผักเพชร
ครับ
อ่าแล้วก็ผักผักชีผักกาด
ครับครับ
อ่าผักชีฝรั่ง ผักชีบ้านบ้านเขาปุ่นเต็มแพท
อ๋อครับครับ
มีมดบะแข้งบะเขียมีวะ
ครับเออเดี๋ยวจะไปแหมโซนหนึ่งนะครับนี่นะครับ
อ่า
เอา นี่ผักกาดเมืองเขาก็มีเนาะผักกวางตุ้งนะครับเนาะ
เออ
ครับ
เออแล้วก็ปุ่น อันนี้อันนี้กะลำหัวใจเขาเนี่ยนะ
อ๋อกำลังหัวใจ
ที่กะลำหัวใจอันนี้กะลำหัวใจเขา
ฮะ อ๋อผมกำลังเคยหันเด้อ
ก็อันนี้หวานหวานแล้วก็ไผ่กินแล้วไผ่ผักก็มาสั่งแหมอ่ะ
อ๋อ
ใครได้กินแล้วไผ่ก็มาสั่งแหมเพราะมันมันมันหวาน มันหวาน
โอ้
นี่มัน
กะหล่ำ
มันมีสามมีสามสายพันธุ์สายพันธุ์มุน อันนี้ก็จะเลี่ยมน้อยแล้วก็นั่นเป็นกะลำหัวใจ
ครับ
เออ อันนี้ต้นที่เขาก็ได้ผลิตจะดีแล้วนี่นะ
เออผลผลิตออกแล้วเนาะครับเนาะ
ออกก็ค่อยจะปลูกพร้อมกัน
ครับ
เขาได้ตึงทั้งข้างล่างข้างบนเลย
ครับ
เออเยี่ยมหอมเยี่ยมหอม
ว้ายผมเย็บมาได้เลยครับมาได้เลย
ไปไปทางนั้นอย่านะบนไปทางบนไปทางบน
พื้นที่เปิดเป็นอันนี้หมดแล้วครับ
พักหมดละเป็นพักหมดละ
เป็นพักหมดเลยครับ
หมดละอันนี้เขาไก่ปลูกจ้ะเนี่ยนี่นะ
อืม
นี่ปล่อยอันนี้เดี๋ยวถ้าว่านี่หมดแล้วเดี๋ยวหน้านี่หมดละที่เขาก็ใหญ่ๆแล้วเขาก็อยากได้ขาย อืม
ครับ
เป็นช่วงเป็นช่วง
ครับ
อ่า
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกระลำหัวใจครับโอ้หกกำลังหันนี่
พูดนะหัวพูดในสวยนะ
ไหนครับโอ
มันสว้ยทุกหัวพอดีมันแมงกินลำไป พูดนะพูดนะพูดนะขอพูดหัวต้องพูดนะ
นี่ครับกำลังหัวใจครับเออผมกำลังหันข้างแรกนะครับ
มันจะหวานกรอบหวาน
อื มครับ
อ่านี่แหละ แถวนั้นหมดแล้วก็คนเอาตลอดแล้ว
อืม นี่ครับผักปลอดสารพิษนะครับอินทรีย์นะครับคนจะมาจองไว้เลยนะครับ
คนเขาจะมาจ้องไว้อ่ะ
ครับ
เราจะเอาอย่างเขาเออเอาหัวหน้าหัวนี้เขาบอกเขาพี่เขากับใส่ฮอร์โมนใส่อย่างใส่ยางพี่เขากับธรรมชาติเนาะ
ครับ
พี่เขานี่นะ
นะครับนี่เป็นห้องพี่กะเลียงนะครับเนาะ
แม่นนี่พี่กะเลียงพี่พี่พี่กะเลียงมันใส่สารนะใส่ยางเลย
ครับ เออครับ
ปล่อยมันธรรมชาติก็เขากินเอง
ครับครับครับ
แล้วเหลือก็ขาย
ครับ
อันนี้เป็นผักกาดที่กินตะกี้แล้วเนาะอันนี้มันออกหัวตะกี้นี่
ครับ ครับ
นี่ตัดหัวแล้ว
ว้าย
หัวหนึ่งประมาณสามกิโล
นี่ผัก ผักกาดขาวนะครับเนาะ
ผักกาดขาวอ่ามันจะมันนะกรอบนะ
เออครับครับเพราะว่ามันบ่ได้ใจ
นั่นแหละ
เคมีนะครับเนาะ
บ่ได้ใจบ่ได้ใจสักอย่าง
ใส่ขี้งัวขี้ควายนะครับ
เอออันนี้ นี่มันจะขึ้นหัวจะนี่
ครับ
นี่นะ เนี่ยพี่เขาก็ได้ผลแล้ว
ครับ
จ่อแล้วบอกความกัน
ครับ อ
ว่าว่าอันนี้ออกพี่เขาก็ได้ออกพอดีเขาก็ได้เก็บขายพอดี
ืม ครับ ถือว่าเป็นเทคนิคใหม่นะครับในการปลูกผักนะครับนะครับ
ว่าบ่คือขาดช่วง
ว่าครับเอ่อทุกทุกตาราง ทุกตารางของที่บ้านนี่เปิดปลูกล้มมาผมป้อมกล้าย่ำครับย่ำพิษย่ำถูกหมดตอนนี้ครับ
แล้วมีทุกอย่างออกเนี่ย
<laughs> เขากระวัดปีว่างครับปัจจัยครับเปิดปลูก
มี เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับครับนี่ครับ
มีเป็นผักเพชรผักตีสวนคอมีทุกอย่างอ่ะ
ครับ ครับ นะครับนี่หลังบ้านนะครับปลูกหมดนะครับทุกตารางนิ้วที่เป็นดินนะครับเนาะ
ดีนะเฮ็ดหนึ่งเฮ็ด
ครับเปิดบังเอิญได้ว่างเลยนะครับ หลังจากที่เหลือเหลือเหลือกินเขาก็ไปขายนะครับเนาะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เออ
เออที่สวนไม่พอมันจะส้มมันงามขนาดนักกำลังปลูกได้เดือนไป
อ๋อ ครับ
ปลูกแบบแบบคำโล
ครับ
เดี๋ยวนี้นะนี่เขา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อยค่อย แล้วถึงนี้มันละกอ
เออมากอฮันเปียก็ครับนี่
อันเจ้าหมดอ่ะอันเจ้าหมดนั่นจุดที่ห้าแล้ว
อ๋อนะครับ ครับอ่าตั้งหลังนี่เป็นพัก
มันหมดอ่ะพักไทย้
โอ นะครับ นี่พักกับลาบครับนี่
มันหมดอ่ะ อันนี้ก็เป็นแล้วนี่นะ
ครับ
เป็นทุกอย่างครับ
อันนี้ อันอย่างก็ครับนี่พักเหรอ
ขึ้นชายขึ้นชาย
เออขึ้นชายนะครับโอ้ยังงามนะครับ
อันนี้กะเขากับปลูกอันนั้นเขาพ่อ
โอ้ผม อ๋อนั่นพ่อใส่อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้มันหมดของเราอ่ะ
ครับครับนะครับพ่อใส่ถุงแหมนะครับโอ้งามแต่งามว่ะ ผมป้อมก้าย่างกัวย่ำใส่กาผลครับเดี๋ยวนี้ นะครับ นี่หลังบ้านนะครับ
นี่คือทุกอย่างที่เขากินได้
ครับ
คือทุกอย่างที่เขากินได้ มีผักกาดผักชี
อืม
ผักหอมป้อมผักหยังผักหอมป้อมแถวปุ่นนี่นะ
ครับ อื ม
เขาก็ปลูก
มามาหลังบ้านได้ทุกพักนะครับเนาะ
มามาได้ทุกอย่างเลยมีพ่อหมดอ่ะ
เออ ไปจาก
มีหอมแย่ผักต้นหอมผักไผ่หอมดวน
ครับ
อ่าผักขึ้นชายผัก
ครับ
มะเขือส้มอะไรอย่างนี้เนาะ
เออตายงามแต่งามมาด้วยครับพักคุณชายนะครับ
เดี๋ยวก่อน ไปพูดก็ได้
ครับเดี๋ยวตัวไอ้ก้นไปครับเดี๋ยวเป็นยังครับเดี๋ยวมันจะย่ำใส่กาหมดครับ <laughs> ต้องอย่างตัวเจ้าของเปิดเออ
อันนี้กาหอมแย่
เนาะ
สัญญาณนะ
เออ
ผักไข่ก็จะผักไข่หอมดอนเป็ดแพทเนี่ย
ครับ
อะไรนี่มีมีต้นมะกรูดมีต้นมะนาวมีต้นมะเตด
ครับ
มีต้นชะอม
ครับ
มีต้นน้อยนามีทุกอย่าง
ครับ
มีทุกอย่างอ่ะมีมีมะละกอเป็นตั้งแต่นี้ขึ้นไปนี่หันมะพร้าว
นั่นครับ เออครับ
เดี๋ยวเอาไปตำได้เลย
ครับ <laughs>
อันนี้มะนาว มะนาวไร่เม็ดนะ
ครับนั่นครับ
ทีนี้มันเป็นมะนาวหน่อยฝนมาตกหน่อยใช่ไหม
ครับ
อันนี้
เออพื้นที่เขากี่กี่กี่ต่อไรครับกี่งานกี่ไร่ครับนี่
อันนี้
ในบ้านนี่
มันเขาบอกปลูกหมดปลูกนี่ประมาณสักงาน
ครับนะครับโอ้กางานหนึ่งกันครับเปิดผูกได้ทุกชนิดนะครับมีผัก
เออ เออ
มีผักทุกชนิดนะครับทำมานี่ครับ
อ่าอันนี้
นี่เอาไปขายกาดทุกวันเนาะ
เห็นแล้ว อันนี้คือมันคือเสือส้มปลอดสารพิษเดี๋ยวก่อน
ครับ
อ่านี่คือมีบักเขือมีมีบักเขือพวงมีทุกอย่างบักเขือพวงนั่น
อืม นะครับ เต็ดครับ ถ้า
นี่คือบักเขือส้ม นี่นะ
ครับ
เขาก็ ปลูกทุกอย่างอ่ะที่เขากินได้นะ
โอ้ยงามแต่งามว่าหอ
เออ แต่ก้อนบะแตงนี่เป็นนักขนาดในบะแตงเนี่ยเขาบอกเอาบะแตงเอาออกก็เพราะมันแมงเต่าท้อง
ครับ อืมนี่ใส่ใส่กับขี้งัวใส่กับนี่ครับเนาะโอ้งามแต่งามว่าหอ
บะแตงเขาปลูกมาได้ อันน่ะ อ๋อ เขาปล่อยไปธรรมชาติเลยแต่พักเขาจะมาใหญ่เหมือนของเพิ่นนะเหมือนพักกี้นี่นะเพราะว่า
ครับผมครับ ครับ
เขาไม่ได้เล่งอย่างมันปล่อยมันธรรมชาติมันเลย
ครับ
มันจะหอมกว่ากันเยอะ
ครับ
แล้วเขาก็
อันนี้นี่เขาเด็ดไปขายกัดทุกวันนะครับเนาะ
แม่นแล้วอันนี้ต้นหอม
อ๋อได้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 ทุกวัน
ได้อยู่
เออนะครับ
พอจะกินพอเขาอยู่ได้
ครับ
อ่า อันนี้ก็คือ ผักกำคืน หอละพา
โอ้
เขา
ครับ
มีมีทุกอย่างอ่ะไข่ก็ต้องไปซ่ออย่างนี้มีหมดอ่ะ
อืมสุดยอดสุดยอด
อันนี้ก็ผักไทยอันนี้ผัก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 ป้อม
ครับ
ผักป้อมต้นหอม
ครับ
นี่นะ
ครับ
เอาเอาไปต้องไปซ่อนนะมีของในบ้านเราหมดอ่ะทุกอย่างอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดใจพื้นที่ในบ้านนะครับเป็นประโยชน์หมดนะครับทุกตารางนิ้ว มีพักหมดนะครับผมก็ปากกล้าเดินแล้วนะประเดี๋ยวนี้นะ กวนยำใส่พักเปิ้ลนะครับนี่ครับ ก็ถือว่า เอาใจพื้นที่
อันน่ะ
ของหลังบ้านนะครับเนาะ
หลังบ้าน
เออในการเพาะปลูก
ข้างบ้าน ถ้ารวมแล้วก็มาถึงงานเจ้า
ครับผมจริงๆเขาเนี่ยตั้งใจจะปลูกไว้กินนะครับเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แล้วก็เหลือกินเขาก็เอาไปขายการบ้านเฮาเนี่ยครับเนาะ
อ่าพอเดี๋ยวคนหูแล้วเขาก็มาซื้อกลับบ้าน
อ๋อครับเนี่ยเปิดมาจองอะไรกับมีนะครับเพราะว่ามันปลอดสารพิษนะครับ
ตอนเย็นตอนเย็น อ่า อ่าตอนเย็นตอนเย็นมาคนคนก็มาจองกันเอออันนี้เด้อหัวนี้ของเขาเด้อที่นี่ไผ่แกนะถ้าใจนะเออเขาจองไว้ก่อน
เห็น อ๋อ อ๋อครับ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 นะครับนะครับ
เขาอย่าจองไว้
ไว้เฮามันจำเป็นต้องมีหน้าที่เป็นไร่ๆนะครับการปลูกผักนะครับ
เหมือน
นะครับ
มาถึงรวมแล้วไผ่ประมาณทั้งงานทั้งรวมรวมนั่นทั้งข้างคุณนะ
ครับผม ครับครับนะครับ
ก็อาจจะมาถึงก็ได้
ครับนะฮะก็ครับเนี่ยผมว่านะครับถ้าคนเขาจะเนี่ยนะครับมันถึง
นะ
เอ่อเนี่ยได้ครับบ่ต้องว่าจะไปปลูกเป็นไร่เป็นสองไร่นะครับ จำเป็นต้องนักๆก็ได้ครับนี่ก็ถือว่า สร้างรายได้เป็นรายวันได้เนาะ ครับนะครับ
นี่ก็คือว่าหัวละพา เนี่ยมันตัดทุกวันเหรอ
อ๋อ <laughs> ครับ
มีหมดทุกอย่างอ่ะมี มีมีแมงลัก
ครับ
โหระพาเผา
ครับ
มีทุกอย่างที่ที่คนเขากินนี่
อ๋อ ครับผมโอเคเลย
มีทุกอย่าง เยอะ
อ๋อ สุดยอด สุดยอด ครับ เดี๋ยวขอขอถ่ายรูปเจมสีหนังให้ได้ก่อนหนังหนังเนี้ยหนังเนี้ยหนังกับต้นอย่างก็
อะไร ไม่ใช่
ครับ ผมขอถ่ายรูปมา โอ้ยสุดยอดเลย เออ นะครับ โอเคครับผม ครับ อ่าสำหรับ อ่า คลิปการมาเอวพอ สวนพักสวนครัวก็ว่าได้เนาะอ่ะเนาะ
ปลา
เนาะ
พักสวนครัวเนี่ย
พักสวนครัวเนาะพ่อปลูกหลังบ้านนะครับ
มีทุกอย่างอ่ะ
ปลูกหลังบ้านทุกอย่างเหลือกินกลับไปขายนะครับ ขายการบ้านเฮาเนี่ยครับ
รายการบ้านเขา
ขายการทุกเจ้าทุกเจ้าแล้วก็เปิ่นมีมาจองเลยกับมีนะครับ มาซื้อจูสวนซื้อบ้านกับมีนะครับ อันนี้ก็ ก็นี่ก็ขอขอบคุณสีนะครับเนาะที่ให้ผมได้อ่าอย่างก็มา ทำคลิป เอ่อการปลูกผักสวนครัวนะครับลวกกินได้ก็ว่าได้เนาะครับใจพื้นที่น้อยๆก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ